ฉันต้องจ่ายเธอเท่าไหร่เหรอถึงจะยอมนั่งด้วย
แค่นี้คงจะพอนะสำหรับผู้ชายที่ชอบดูถูกผู้หญิงอย่างคุณ
แค่อยากเป็นคนที่ถูกรัก
ถ้าแกจะชอบคุณปานฉันไม่ว่า ฉันเป็นลูกผู้ชายพอที่จะยอมรับคู่แข่งเสมอ
จะมีบ้างไหมที่เธอจะคิดถึงคนอย่างฉัน จะมีบ้างไหมที่เธอ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำการวิเคราะห์ตัวอย่างแล้วก็ reaction นะครับตัวอย่างเรื่องพรหมพิศวาสคือตอนนี้เนี่ยทางช่อง7สีนะครับมีการเปิดตัวอย่างให้เราได้เห็นละครปีหน้าที่เราจะได้ดูกันและผมเนี่ยไล่ดูมาทุกๆเรื่องมีเรื่องนี้ที่น่าสนใจมากที่สุดเลยผมคิดว่ามันต้องเปี้ยงปังอย่างแน่นอนเพราะว่าตัวอย่างเป็นอะไรที่ทำให้เราเนี่ยอยากติดตามละครถูกต้องไหมมีเรื่องนี้แหละที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันดีและน่าติดตามนะครับไม่ว่าจะเป็นการแสดงที่พลิก character ของหลายๆคนนะไม่ว่าจะเป็นตัวของพระนางนะครับบูมกิตตน์ก้องที่รู้สึกว่าเรื่องนี้เนี่ยเข้มข้นขึ้นแล้วก็เปลี่ยนลุคของตัวเองนะครับส่วนตัวของพิมพิมประภาเนี่ยนอกจากได้เล่นเป็น character ของการร้องเพลงที่เราคงจะได้เห็นกันบ่อยมากในเรื่องนี้มีลุคแอบเซ็กซี่ให้เราได้เห็นด้วยนะครับซึ่งรู้สึกแปลกใหม่และค่อนข้างที่จะพิสูจน์ฝีมือการแสดงของเธอเพราะว่ามีซีนอารมณ์เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับและร่วมด้วยพี่แอนซีเรียมที่เราอาจจะเคยเห็นผลงานของเธอเนี่ยกับบทคล้ายๆแบบนี้ในเรื่องหัวใจศิลามาแล้วนะครับผมเลยรู้สึกว่าเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเข้มข้นเราจะไปวิเคราะห์ตัวอย่างช็อตต่อช็อตกันเลยว่าเป็นยังไงกันบ้างอาจจะมีหลายตัวละครที่ยังไม่รู้จักชื่อตัวละครนะอาจจะขอใช้ชื่อจริงของแสดงนะครับเปิดตัวมาฉากแรกเลยนะครับเราก็จะเห็นว่าพิมพิมประภาเนี่ยที่รับบทเป็นปานตะวันในเรื่องนี้นะครับมีการออกมาเต้นแล้วก็ฉากเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะเซ็กซี่มากๆเลยก็เลยทำให้ตัวของพระเอกนะครับที่มองว่าเธอเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ยอมทำทุกอย่างเพื่อเงินนะครับเพราะว่าตัวของพระเอกเนี่ยที่มีชื่อว่าประพลเนี่ยเขาฝังใจเกี่ยวกับการมองผู้หญิงไทยแบบนี้ด้วยสาเหตุที่ว่าพ่อของประพลนะครับทิ้งแม่ของเขาไปอยู่กับผู้หญิงไทยคนใหม่ซึ่งถ้าตามนวนิยายเลยเนี่ยตัวของพระเอกเนี่ยจะเป็นลูกครึ่งไทยเกาหลีนะครับคืออาจในเรื่องอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเพราะว่าตัวของพ่อเนี่ยทิ้งแม่นะครับผมไปอยู่กับผู้หญิงไทยนั่นเองตัวของประพลเนี่ยก็เลยมีการฝังใจในเรื่องของการมองผู้หญิงไทยที่ทำงานแบบนี้แล้ววันนั้นเนี่ยในฉากนี้นะครับเขาก็เข้ามาเห็นตัวของปานตะวันเนี่ยเต้นยั่วเซ็กซี่อยู่ด้วยเขาก็เข้ามาแล้วก็บอกกับปานตะวันว่าผมต้องใช้เงินเท่าไหร่คุณถึงจะยอมนั่งด้วยนะครับอาจจะเป็นการต่อรองกันอาจจะขอให้ตัวของปานตะวันเนี่ยมานั่งด้วยแต่เธอเนี่ยไม่ยอมมานั่งด้วยความที่เธออาจจะไม่รับงานแบบนี้นะครับพอถูกพูดดูถูกแบบนี้นะครับผมตัวของปานตะวันเนี่ยก็เลยหยิบแก้วน้ำมาแล้วก็สาดใส่หน้าของประพลแล้วบอกว่าแค่นี้มันคงจะพอนะกับสิ่งที่คุณดูถูกฉันนะครับ
ผมไม่อยากให้ปานต้องมาเป็นหนี้บุญคุณใครที่เราไม่รู้จักดีพอ
ต่อให้พี่นนท์กับพี่พลจับเธอมาแก้ผ้าล้างน้ำแค่ไหน
มันก็ยังเน่าอยู่ดี
กลายเป็นทั้งคู่เนี่ยนะครับผมไม่ถูกกัน ซึ่งงานที่ตัวของปานตะวันเนี่ยมารับเต้นเซ็กซี่ อันนี้อาจจะไม่ใช่งานประจำก็ได้ อาจจะเป็นแบบว่าจำเป็นต้องมาทำเพื่อเงินนะ เพราะว่าเธอเป็นผู้หญิงที่ต้องสู้ชีวิตนะครับ ปกติเนี่ยเธอจะมีวงดนตรีนะครับผมเล่นอยู่ในผับเนี่ยแหละ สมาชิกในวงของเธอก็มีตัวเศรษฐวุฒิอยู่ด้วย และในวันที่เธอเนี่ยก็เล่นดนตรีในทุกๆคืนนะครับผมก็มีฉากที่เกสพลนะครับผมปรากฏตัวขึ้นมา ซึ่งเกสพลในเรื่องนี้เนี่ยรับบทเป็นอานนท์นะครับเขาอาจจะมานั่งในร้านแล้วก็ได้เห็นปานตะวันเนี่ยร้องเพลงอยู่ เขาก็รู้สึกชอบนะครับผมชอบในตัวของปานตะวัน ฉากต่อมานะครับเป็นฉากที่เกสเนี่ยหรืออานนท์เนี่ยยืนคุยกับประพลนะครับ ตัวของอานนท์เนี่ยบอกว่าถ้าแกจะชอบปานตะวันเนี่ยฉันไม่ว่าฉันเป็นลูกผู้ชายพอที่จะยอมรับแกเป็นคู่แข่งเสมอนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าตัวของประพลเนี่ยชอบเข้าไปยุ่งยากและวุ่นวายปานตะวันทำให้อานนท์เนี่ยคิดว่าประพลเนี่ยชอบปานตะวันนะครับทั้งคู่เลยมีการแบบว่าผิดใจกันเล็กน้อย ตัดมาอีกฉากหนึ่งนะครับเป็นฉากที่ตัวเนี่ยมาต่อยมวย ซึ่งน่าจะเป็นมวยเถื่อนนะครับเพื่อหาเงินไปใช้ให้กับประพลนะครับซึ่งในตัวอย่างเนี่ยมีความรู้สึกว่าตัวเนี่ยอาจจะหลงรักปานตะวันด้วยซ้ำนะครับอาจจะเป็นได้เพราะว่าปานตะวันเนี่ยเธอเป็นผู้หญิงเก่งและสวยนะครับตัวเนี่ยเป็นมือกลองในวงเดียวกับปานตะวันอาจจะหลงรักปานตะวันด้วยเขาก็เลยไปต่อยมวยเพื่อเอาเงินเนี่ยมาคืนให้กับประพลในฉากนี้คือเขาก็ยื่นเงินให้กับประพลแล้วก็บอกว่าเราไม่อยากยืมเงินกับคนที่ไม่รู้จักดีพอนะครับอาจจะเป็นอีกหนึ่งอุปสรรคที่แบบว่าขัดขวาง ซึ่งดูจากพล็อตแล้วเนี่ยพระเอกกับนางเอกเนี่ยค่อนข้างที่จะรักกันยากมากๆ ไม่ว่าจะเป็นทิฐิที่มีต่อกัน หรือว่าหลายๆคนนะครับผมที่เป็นส่วนประกอบระหว่างทาง ซึ่งไม่ได้มีแค่ฝ่ายชายฝ่ายหญิงก็มีครับในขณะที่ปานตะวันเนี่ยกำลังซ้อมเต้นอยู่นะครับอาจจะด้วยความที่มีงานอะไรสักอย่างหนึ่งที่เธอเนี่ยก็รับอยู่เรื่อยๆ ตัวของประพลนะครับผมมายืนมองแล้วก็ยิ้ม ไม่รู้ว่านี่อาจจะเป็นงานที่มีส่วนร่วมกันหรือเปล่ากับบริษัทของประพลนะครับและสาอนิสานะครับก็คงจะเป็นคู่รักของประพลหรือแอบหลงรักประพลอยู่นะครับเขาก็มองด้วยสายตาที่ไม่ชอบและคือร้ายมากๆเป็นนางร้ายอย่างแน่นอน ซึ่งก็ประจวบเหมาะกับฉากต่อไปนะครับเป็นฉากที่ปานตะวันเนี่ยอยู่ในห้องน้ำและสาเนี่ยก็เข้ามาบีบมือปานตะวันแล้วก็บอกว่าต่อให้พี่นนท์หรือพี่พลเนี่ยเอาแกมาใส่ตะกร้าล้างน้ำแกก็ยังเหม็นเน่าอยู่ดีนะครับแล้วก็มีฉากที่สาเนี่ยตบปานตะวันในร้านอาหาร ซึ่งปานตะวันเนี่ยใส่ชุดเด็กเสิร์ฟอยู่นั่นเอง อาจจะมีการพูดจาไม่ถูกกัน ซึ่งตอนนี้เนี่ยปานตะวันเนี่ยน่าสงสารมากโดนย่ำยีสุดๆเลยนะครับ ตัดมาที่ต้นเรื่องกันบ้างดีกว่า สาเหตุที่ทำให้ตัวของประพลเนี่ยเป็นอย่างนี้ เพราะว่าเป็นเรื่องราวของผู้ใหญ่ก็คือแม่ของประพลนั่นเองนะครับประพลเนี่ย อยู่กับแม่เพราะว่าพ่อทิ้งไปอยู่กับผู้หญิงคนใหม่นะครับซึ่งแม่ของประพลนี่ก็รับบทโดยพี่แอนซีเรียมนะครับผู้หญิงคนใหม่เนี่ยพ่อเนี่ยทิ้งไปอยู่ด้วยก็รับบทโดยพี่เจี๊ยบโสภีนภาหรือผู้จัดของเรื่องนี้เองเลยนะครับมีฉากที่พี่แอนเนี่ยบอกว่าฉันทำให้พ่อแกเลวในสายตาแกได้และฉันทำไมจะทำให้อีตัวนั่นน่ะมันเลวในสายตาแกไม่ได้ อันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาตัวของพ่อของพระเอกนะครับอาจจะแบบว่ามีผู้หญิงคนใหม่จริงๆแต่ด้วยการพูดจาใส่ความยั่วยุนะครับและในสิ่งที่ประพลเห็นเองเนี่ยก็เลยทำให้ประพลเนี่ยรู้สึกเกลียดในตัวของพ่อและเกลียดผู้หญิงแบบนี้นะครับผมที่มายุ่งกับพ่อทำให้เขาเนี่ยขาดความรักจากพ่อและในฉากนี้พี่แอนก็บอกว่าเขาเนี่ยจะทำให้ประพลเนี่ยเกลียดปานตะวันด้วยมองว่าเป็นผู้หญิงขายตัวนะครับอาจจะเป็นเพราะปานตะวันเนี่ยทำงานในผับบาร์เหมือนกับพี่เจี๊ยบหรือเปล่าและมีฉากที่พี่เจี๊ยบเนี่ยเข้าไปจูบประพลด้วยอันนี้ไม่รู้ว่าหอมในฐานะแม่เลี้ยงหรือหอมในฐานะอะไรนะครับซึ่งก็เป็นอะไรที่แปลกมากๆเลยนะครับตัดมาอีกฉากหนึ่งนะครับผมจะเป็นฉากที่อานนท์ยืนคุยกับปานตะวันอยู่ในบ้านและประพลเนี่ยก็โผล่เข้ามาแล้วก็เห็นทั้งคู่เนี่ยคุยกันอาจจะเป็นด้วยความที่ประพลตอนนี้เนี่ยหลงรักปานตะวันเข้าแล้วนะครับก็เลยหึงหวงแล้วเขาเนี่ยอาจจะรู้สึกเจ็บเพราะว่าในฉากนี้เป็นฉากที่ประพลเนี่ยพูดว่าฉันจะทำให้เธอต้องเจ็บเหมือนอย่างที่ฉันต้องเจอคือใส่อารมณ์มากฉากนี้คือแบบโหบูมนี่สุดๆจัดเต็มแต่ก็อาจจะไม่ใช่ก็ได้อาจจะเป็นฉากอื่นที่อาจจะเป็นที่บูมพูดอย่างนี้อาจจะเป็นเรื่องราวของแม่ของเขาก็ได้นะครับผมอันนี้เราต้องมารอลุ้นกันและก็มีฉากที่บูมเนี่ยมายืนกอดกับผู้หญิงคนใหม่ตัดมากับฉากที่พิมพ์พิมประภานะครับผมร้องไห้อยู่อาจจะเสียใจที่บูมมันหลอกให้รักแล้วก็ไปนะครับอะไรประมาณนั้นและสุดท้ายเนี่ยความรักของทั้งคู่เนี่ยก็ไม่ได้เป็นไปอย่างใจอาจจะมีการทะเลาะกันและบูมเนี่ยก็ดึงปานตะวันเนี่ยเข้ามาจูบในฉากในห้องแต่งตัวนะครับและปานตะวันก็บอกว่าจูบฉันแล้วก็เลิกยุ่งกับฉันจูบฉันบอกให้จูบโอ้โหดุเดือดอย่างมากเลยทำให้ประพลเนี่ยถึงกับงงไปเลยนะครับอันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์ตัวอย่างนะครับผมของเรื่องพรหมพิศวาสเรื่องนี้ผมว่าค่อนข้างเข้มข้นเรตติ้งเนี่ยพุ่งกระฉูดอย่างแน่นอนเพราะว่าพล็อตเรื่องนี้มันอาจจะเคยเห็นกันในทางช่องวันไงเพราะว่าทางพี่เจี๊ยบนี่ก็มีเครืออยู่กับทางช่องวันนะครับซึ่งแน่นอนว่าบทประมาณนี้เนี่ยเอาจริงๆผมมองไปถึงเรื่องหัวใจศิลาเลยมันดูดุเดือดมากๆนะครับถ้า on air กับทางช่อง7สีเนี่ยโอ้โหเรตติ้งพุ่งกระฉูดอย่างแน่นอนนะครับไม่รู้อาจจะวิเคราะห์ตัวอย่างมั่วๆผมก็ขออภัยด้วยนะแต่คืออยากมาพูดถึงเพราะว่าดูจากตัวอย่างแล้วน่าดูมากๆเลยเนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กันด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
ตาแกได้ทำไมฉันจะทำให้อีตัวนั้นมันเลวในสายตาแกไม่ได้
ฉันจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้เธอต้องเจ็บปวดเหมือนกับฉันต้องเจอ
จูบฉันแล้วก็เลิกยุ่งกับฉันจูบจูบดิ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไป เบื่อให้โซใส ใครช่วยดึงลงมาหน่อย
ไปครับผม
โอ้ยนี่
คุยอะไรกัน
อ๋อคุยเรื่องงานคุยเดี๋ยว
blocking กำลังจะตั้งกรุ๊ปทัวร์กันนะคะ ที่เราจะไปเที่ยวกันถูกไหมคะ จะไปเที่ยวไหน เราจะไปเที่ยวประเทศอะไรนะ ตัวเป็นคนทำ
เสร็จแล้วนะครับ